สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มากินข้าวนำกัน เจ๊อ้อมจอบแซ่บจอบนัวจ้ามื้อนี้น้อง น้องแพร อืมน้องแพรพาแซ่บสไตล์บ้านนอก เข้ามาหาเอื้อยก็เลยเดี๋ยวมันเฮ็ดกับข้าวกินกันนึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง
นี่แหละค่ะ
นึ่งข้าวเหนียว
ยอดสะเดางามๆพี่น้องเลย
สะเดา
ยอดสะเดาไผกินเป็น มาเด้อมาเด้อ
ผักกระถิน
แนนกะทิริมบัว
ผักคู่ใจพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้ก็
ยังได้กะแซ่บค่ะมีมีพริกมีป่นมีแจ่ว
มา อืม เบิ่ง บ่ได้มีอิหยังมากมายดอกเฮากินกันง่ายๆอันนี้ตำป่าปนอันแก้วน้ำปลาคู่ใจอันนี้ อันบ่เคยบ่เคยแห้งพี่น้อง อืมยามใดยามใดก็ได้กินมีแกง มากินข้าวนำกัน
มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวนำกัน มากินกับยายแพรพาแซ่บสไตล์บ้านนอกแล้วก็เจ๊อ้อมจอบแซ่บจอบนัวจ้ะ
มา
มื้อนี้วันหยุดอีกมื้อนึงพี่น้อง
อืม
โรงงานหยุด
มาหากัน
ก็เลยมาค่ะมาหาเอื้อยเพิ่น ข้าวเหนียวติดมือ
กินข้าวนำกัน อืมแซ่บแบบเนาะ ตำปลาพี่น้อง
สะเดา
อืม อันอ้อมบ่ถนัดกับข้าวเหนียวพี่น้องกินข้าวข้าวเหนียวนี่เขาเอาอีหยังใส่ก่อนหรอแม่ <laughs> เทิงผัก จักสิเอาอันอัน เอาอีหยังเอาอันไหนจิ้มอันไหนก่อนพี่น้องอืมมากินข้าวนำกันเนาะมาทักทายกันน้องแพรเนี่ย
ผู้ใดมักผมสะเดานี่ผมสะเดานี่แซ่บ
อืม
อันนี้พริกอีหยังเอ่ย
ตำป่าตำปลาใส่บักม่วง อืมตำปลาใส่บักม่วง
อ๋อ
โอ้พี่น้อง ข้าวติดมือเพิ่นว่ากินใหญ่ไปหนาอยู่เด้เนาะมากินข้าวนำกัน อืมบ่เป็นหยังอืมพี่ตุ้ยต้องมีเด้น้องแพร
อืม
พี่พี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ
มื้อนี้คือเก่าค่ะมันหยุด ก็ออกมาเฮ็ดคลิป สร้างสรรค์ผลงาน ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊อ้อมกับยายแพรนะคะ
เฮ็ดคลิปพี่น้อง สู่ต่อสู่ไปนำกันการเข้าถึงกำลังกำลังโอเค สู่ๆไปเนาะ
ไม่หยังหลาย
อืม
บ่แม่นหยังพี่น้องใครก็อยู่ซื่อๆ
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย แซ่บนำกันเนาะอืม เนี่ยถ้ากินข้าวพี่น้องเท่ากับกินนำกันซ้ำนี่ล่ะ กินนี่ไว้ซ้ำนี้ก่อน ฝากกินเดี๋ยวฝากเฮ็ดคลิปกันเนาะโอเคเนาะซ้ำนี่ล่ะเนาะฮะพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
ค่ะ